และนี่คือขนมที่เราจะชิมในวันนี้ทุกคน อันนี้คือขนมชิงถวน จะมีขายแค่ช่วงเชงเม้ง คือชิงหมิงเจี๋ย เดี๋ยวจอยขอลองเปิดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาชิมกัน
他那女的，女的，女的最老了。你好，亲爱的。
กินขนม这个这个一个
嗯嗯，来哪个？这啊，这俩。
嗯
嗯，还有咱家这其他的，咱家这个拿破仑了。
啊
来靠这吧。一开始这女的吧，没了。来下一个。好了，
豆沙的两道飞机吗？
欢迎光临这府，青团买一送一，欢迎香港。看选手们看一下，青团买一送一啊！
你好，女士。
จะมีเป็นสองรสนะ จอยซื้อมา อันนี้เป็นรสเผือก ซึ่งตัดให้ดูไส้แล้ว ก็จะเป็นไส้ อุ๊ย ร่วง <laughs> ไส้เผือกจะเป็นอย่างนี้ มีความเผือกกวนใดๆ เขาจะมาเป็นขนมก้อนกลมๆอย่างนี้ ส่วนนี้เป็นไส้ถั่วกับชีส มาเป็นก้อนๆนี้เลย แล้วก็เมื่อกี้เอากรรไกรแหวกดูไส้แล้วก็จะเป็นไส้แบบ ก็ถั่วกวน เรามาลองชิมกันดีกว่า กินกันทุกคนวันนี้ เป็นวันเชงเม้ง เราก็ต้องกินชิงถวน คือเหนียว เขาเหนียวมากเลยอะ เราจะเอากรรไกรตัดแล้ว แต่ว่าก็ยังคงไม่แยกออกจากกัน หนึบมาก อืม ลอง อืม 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 แป้งเขาหนึบเหมือนโมจิ แล้วก็หอมถั่วหอมชีสมากเลยอ่ะ อืม มันไส้ชีส ใช้ได้ หอม หนึบหนับ คล้ายๆโมจิอ่ะ แต่ก็ไม่เชิงเป็นเหมือนข้าวเหนียวตำๆ แล้วก็ตัวแป้งจะมีความหอม อะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็ อืม มาลองรสเผือกกันดีกว่า รสเผือกจะเป็นเผือกล้วนเลย ตั้งให้ดูก่อนรสเผือก หนึบมากจริงๆอ่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมห่อพลาสติก อืม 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 หอมเหมือนลูกอมเผือก หอมแบบ หอมหวาน หนึบ อร่อย แต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ชิมรสกาแฟกับรสท้อ รส รสท้อเนี่ย ตอนเลือกเมื่อกี้ยังมีนะ แต่ว่าพอถ่ายไปถ่ายมาจะไปซื้อหมด แต่ว่าอีกรสนึงคือรสกาแฟมีอยู่ แต่เขาก็มีให้ชิมไง ก็เลยรู้สึกว่าพอชิมแล้วก็ธรรมดาก็เหมือนขนมกลิ่นกาแฟอะ ก็เลยเลือกมาเป็นสองรส รสเผือกกับรสที่ดูเหมือนรสดั้งเดิมคือรสถั่ว ปรากฏว่าเขาประยุกต์ด้วยไม่ใช่แค่ถั่ว แต่ว่ามีชีสด้วย มันนัวขึ้นมากว่าชิงถวนดั้งเดิมที่เป็นถั่ว โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราจือเสียงเต้นในชื่อแค่อยากพาไปนะคะ สำหรับวันนี้เจเจียนค่ะ